ครับก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สมาชิกเสือเผ่นทุกท่านก็ผมพันโทชัชวาล เกล้าวิกรโจ๊กนะครับ ก็เป็นผู้บังคับกองพันท่านปัจจุบันของกองพันทหารราบที่3กองพันทหารราบที่19นะครับ ก็วันนี้ก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เห็นพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เคยเป็นสมาชิกเสือเผ่นได้กลับมารวมกันที่ถ้ำเสือในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าพี่ๆทุกท่านก็คงจะมีความสนุกนะครับ แล้วก็ได้รำลึกถึงวันเก่าๆกันนะครับ โอกาสอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ โอกาสที่ เราจะได้มารวมกันอย่างนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางพี่มนูญนะคณะกรรมการจัดงานนะครับ แล้วก็ทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะที่ทำให้งานวันนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ ในวันพรุ่งนี้นะครับ พี่ๆที่ สมาชิกเสือเผ่นทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดใครอยากที่จะแวะเวียนไปที่กองพันก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้วันนี้พี่ๆทุกท่านมีความสุขนะครับรับลึกถึงความหลังร่วมกันครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นะครับก่อนที่จะเชิญประธานในพิธี ที่จะต้องมากล่าว นะครับเปิดงานนะหรือกล่าวขอบคุณ ท่านเป็นผู้บังคับกองพันที่อาวุโสที่สุดลำดับ5นะครับสุปีนานนท์ ชำนาญสุปีนานนท์ยกมือหน่อยครับ นะครับคงเดินวุ่นวายอยู่ข้างหลัง อีกท่านหนึ่งร้อยเอกทิติสุโกรัตน์ ยกมือครับอยู่ตรงบาร์เหล้าคนนี้หวงเหล้าที่สุดนะครับหวงเหล้าหวงไวน์ไม่ใช่ของตัวเองแท้ๆนะครับยังหวงอยู่นะครับ ท่านหนึ่งร้อยตรีนิรันดร์โกยทา นิรันดร์โกยทา อยู่ตรงไหนยกมือ ผมอยู่ข้างหลังนะครับอยู่ข้างหลังนั่นแหละครับ อีกท่านหนึ่งก็ ร้อยตรี Pirom Insawang ช่างภาพที่ถ่ายรูปอยู่นะครับ นี่คือคณะทำงานตัวหลักๆที่เราจะต้องพูดคุยกัน ประสานงานกันเพื่อให้เกิดงานนี้ขึ้นมา ไม่ใช่เพิ่งจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับครั้งที่สองแล้ว และผมขอ เรียนให้พี่น้องเสือเผ่นได้ทราบว่าครั้งนี้นะครับผมขอวางมือจากประธานการจัดงานครั้งนี้ ครั้งต่อไป ขอให้พี่น้องเสือเผ่น เลือกคนที่จะมารับช่วง ต่อจากคณะกรรมการชุดนี้นะครับเพื่อให้งานมันหลากหลายขึ้น นะครับก็คงมีหลายคนที่เหมาะสม เราก็ลงความเห็นว่าจะเลือกใครมาเป็นประธานการจัดงานในครั้งต่อไป นะครับ ถามว่าผมจะไปไหนเลยไม่ไปไหนแล้วครับยังอยู่เสือเผ่นเหมือนเดิม นะพร้อมที่จะเป็นพี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษาให้ แต่คงจะไม่มาลุยขนาดนี้นะครับ อยากให้น้องๆได้มีโอกาสแสดงฝีมือ นะที่จะนำพาถ้ำเสือให้ผ่านไปได้ อย่าลืมนะว่ากองพันราบที่3เลข3มันเป็นเลขนามหน่วยเท่านั้น เราเคยปฏิบัติหน้าที่แข่งขันอะไรแล้วแต่มันจะมาลำดับหนึ่งตลอด นี่คือ กองพันราบที่3นะและลำดับต่อไปนะครับ ผมต้องขอกราบเรียนเชิญประธานในพิธีคือท่านเป็นผู้ว่ากองพันที่อาวุโสที่สุดในที่นี้คือท่านพลตรีปิยะ หิรัญรัศมีกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตพี่จิ๋วครับ แล้วก็ ขอ ขอบคุณ นายทหารในกองพลทหารราบที่ 9 ทุกท่านที่ได้ให้การสนับสนุนการจัดงานในวันนี้ จริงๆแล้วผมเนี่ย ใจแป้วเลยนะครับไม่อยากจะขึ้นมายืนเขาบอกผมอาวุโสที่สุดนี่เขาพูดสุภาพนะครับ ดีที่เขาไม่บอกว่าผมเนี่ยแก่ที่สุดในงาน จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่า กองพันที่ 3 ของเราเนี่ยนะครับ มีทีมนายสิบที่ดีนะครับ นายทหารชั้นประทวนที่ดีนะครับ ที่เป็นหลักอยู่ แล้วก็อยู่กันแบบพี่ปกครองน้อง อันนั้นคือสิ่งที่จะประสบความสำเร็จ วันนี้ผมก็กะว่าจะ เห็นมนูนเขาพูดไปเยอะแล้วผมก็ต้องพูดให้มากกว่าเขาหน่อย ผมจะเลิกตี 4ก็ อยากจะเล่าเรื่องที่มีความประทับใจที่อยู่ในกองพันนะครับ ผมมาอยู่ครั้งแรกเนี่ย ผมออกไป ฝึกหมู่ตอนหมวด ที่ ของชาติ ไปทางการ ที่ผมบอกปืน ก่อนวันแข่งขันนะครับ ผมได้มีกลยุทธ์ ในการวางแผนที่จะสู้ได้ ผมไปสั่งทำแหนบนกปืนใหม่ทั้งหมด นะครับ ที่โรงงานนกเป็นเราก็ชนะในขณะที่ จับฉลากแต่ละคนก็ยังมีฝีมือก็ไม่เท่าไหร่ แต่ปืนที่เราเบาปรับแต่งออกนะครับ มาฝีมือพี่ชายของเรานี่แหละครับ ในวันแข่งขันนะครับ ผมมารู้ทีหลัง นะครับรู้ทีหลังผู้กองเพชรก็บอกผมว่า ไปทำสัญญา ต่างตอบแทนกับบางกองพันไว้นะครับว่าให้ ลุงให้คะแนนกูนะถ้าเกิดกูให้คะแนนมึงเป็นสัญญาต่างตอบแทน อันนี้ก็เป็น สิ่งที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ